หลวงปู่คูณเคยพูดไว้ว่า หรือเกจิอาจารย์ผู้มีคุณูปการผู้มีคุณ ทางด้าน สั่งสอนลูกหลาน จะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ดี ชอบพูดไว้ว่า เรื่องเหล่านี้ ถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ แต่หลวงปู่คูณก็ชอบใช้สำนวนกูกูมึงมึงว่า งานนี้ถ้ากูไม่ทำแล้วใครจะทำ และอีกหลายๆคนก็พูดเช่นเดียวกันกับเรื่องที่ตนจะต้องเข้มแข็งและลุกขึ้นมาทำงาน อาตมาภาพก็เลยต้องเอาสำนวนนี้มาเตือนมาบอกตัวเองว่าถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำเราจะสอนคนอื่นคนที่อยู่รอบข้าง คนที่เห็น ถ้ามีปัญญาก็จะ สำนึกขึ้นมาเอง ถ้ามีปัญญาก็จะเกิดความละอายใจขึ้นมาเอง ปราชญ์ผู้สอน ผู้มีสติปัญญาในการสอนคนท่านพูดไม่มาก ท่านจะทำให้ดู อยู่ให้เห็นเป็นตัวอย่างให้ได้ศึกษาได้เรียนรู้ เราจงเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับคนที่อยู่ด้วยกับเรา เราผู้เป็นหลักผู้เป็นหัวหน้า ผู้เป็นนำเป็นเป็นผู้นำพาเป็นผู้นำ ผู้เดินหน้า นะเราจะเป็นผู้นำที่ไม่ขี้บ่นเราจะไม่เป็นผู้นำชอบด่าเราจะไม่เป็นผู้นำชอบไล่ ไล่ให้ออกจาก ที่ที่นี้ไปไกลๆ เราจะไม่ใช้นิสัยอย่างนั้นเราจะใช้นิสัยทำให้ดูอยู่ให้เห็นเป็นตัวอย่างให้ได้ศึกษาให้ได้เรียนรู้ได้เข้าใจถึงสภาวะชีวิตการเป็นอยู่ณปัจจุบัน อยู่อย่างไรให้ชีวิตนั้นมีคุณค่าอยู่อย่างไรนั้นให้สถานที่นั้นน่าอยู่อยู่อย่างไรนั้นทำให้เกิดความเจริญ พยายามละเว้นมีสติมีความระมัดระวังคืออย่าอยู่เพื่อทำลาย จงอยู่เพื่อสร้างสรรค์และพัฒนา มองเห็นว่านี่คือหน้าที่ของเราจงทำหน้าที่ให้ดี ทำหน้าที่ให้สม่ำเสมอ ทำการทำงานที่เป็นหน้าที่ของตนเองไปอย่างไม่มี อย่างไม่มีคำอ้างข้อแม้อะไรทั้งสิ้น เพียงให้สำนึกว่าเป็นหน้าที่ของเรา เราจะต้องทำหน้าที่ของเราให้สม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลาย โดยจะไม่อ้างสิ่งอื่นเพื่อมาเป็นการทำลายงานตัวเอง เจ็บป่วย ยากจน หรือไม่มีอะไรก็ตาม เราจะไม่อ้างเด็ดขาด เราจะทำงานนี้ต่อไปจนกว่าว่างานนี้จะประสบความสำเร็จและถึงจุดหมายปลายทางถึงความเจริญที่รุ่งเรือง สุภาษิตไทยว่าอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านดูเล่น อยู่ที่ไหนอย่าไร้น้ำใจ อยู่กับใครจงมีความ จงมีความ จงมีความเอื้อเฟื้อ เอื้ออาทรช่วยเหลือ ให้มีน้ำใจกว้าง กว้างขวาง รู้จักช่วย รู้จักมีน้ำใจเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม อย่านิ่งดูดาย อย่างนี้เป็นต้นเป็นสุภาษิตของไทยนะ ผู้ฟัง ถ้าใครปรารถนา หรือใฝ่ฝันความเจริญ จงเป็นผู้อย่าไร้น้ำใจ จงเป็นผู้รู้จักช่วยเหลือแบ่งปันซึ่ง โอกาสและเวลาความเจริญต่างๆจะเกิดขึ้น และที่ที่เราควรจะระมัดระวังมันจะครอบงำเราคือความขี้เกียจ อย่าให้มีในชีวิตของตัวเองเด็ดขาด ถ้ามีก็พยายามเอาชนะมันให้ได้ อย่ายอมแพ้ อย่าตกเป็นทาสความขี้เกียจ แล้วก็อย่าเล่นมาก จะกินจะเล่นจะพักจะผ่อนหรือจะทำอะไรก็ให้มีความพอดี เล่นพอดี นอนพอดี กินพอดี พูดพอดี ก็เรียกว่าถ้าเล่นมากเกินไป พูดมากเกินไป นอนมากเกินไป พักผ่อนมากเกินไป เล่น มากเกินไป อะไรอะไรที่มันมากเกินไป มันก็จะไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ความเจริญต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้น
อยากเชิญชวนผู้มีบุญได้เข้ามา เปิดดวงตาภายในใจ ให้เห็นความจริงว่าพวกเรา โชคดีแค่ไหน ที่ได้มาสร้างบุญอย่างนี้ เราจงมารวมดวงใจทำหน้าที่ มาชวนคนทำความดีด้วยชีวิตและหัวใจให้รักบุญ มากกว่าสิ่งไหน อย่าท้อใจสู้ไป ไม่ถอย นี่คือบุญของเธอใช่ของใคร ช่วยกันทำให้โลกนี้เปลี่ยนแปลง ชีวิตนี้ให้บุญนำทางได้ไหม จะพบเพียงความสุขข้างในหัวใจไม่ต้องกลัว แค่ทำใจใส จะไม่จนและไม่เจ็บอีกเหมือนเคย จะรวยเพียงอย่างเดียว พอบอกเราว่ายังไงว่าตามกัน คงต้องมีวันสักวันที่ความฝันได้เป็นจริงเมื่อศีลธรรม คืนสู่ดวงใจ วันที่เรามีชัยวันนั้น นี่คือบุญของเธอใช่ของใคร ช่วยกันทำให้โลกนี้เปลี่ยนแปลง ชีวิตนี้ให้บุญนำทางได้ไหม จะพบเพียงความสุขข้างในหัวใจไม่ต้องกลัว แค่ทำใจใส จะไม่จนและไม่เจ็บอีกเหมือนเคย จะรวยเพียงอย่างเดียว
ทำนองหลายลองหลายสาวฟังแล้วเหงาคือทอดแม่พอ สะกิดใจให้คือพ่อหลายสิ่งที่รอ ทำนองหลายลองหลายสาวฟังแล้วเหงาคือทอดแม่พอ สะกิดใจให้คือพ่อหลายสิ่งที่รออยู่ในความจำนับแต่ความจนพาดิ้นรนเป็นคนไกลถิ่นความทุกข์บีบให้ต้องดิ้นยากงานบ่เศร้าแต่เศร้าหอดคำ มาไกลหลายปีติดต่ออยู่กทม บ่ได้ฟังลำคืนนี้เหมือนแค้นไทยถามว่าลืมทางเมื่อบ้านแล้วไป แม่นผู้ใด เป็นคนเป่าแค้นกะตาง แต่คนลอยฟัง มันช่างมีแห่งใจลายคนอยู่แมนฉันยังเป่าแคนหวานซ้ำบ่ยานอายยืนยันว่าเจ้าของเป็นไผ อ่อนสอนน้ำใจเจ้าของเสียงแคน ลายสูดสะแนนเสียงแคนแลนจากแมนฉัน หล่อเลี้ยงคนเหงาไกลบ้านสู้เพื่อฝันบนทางยากแสน ให้แน่นเหนียวคือปั้นเขาคนบ้านเฮาฮักกันมันแก่น เป่าอีกแน่เด้อหมอแคนช่วยเป็นตัวแทนกล่อมใจ ไกลบ้าน ลายสูดสะแนนเสียงแคนแลนจากแมนชัน หล่อเลี้ยงคนเหงาไกลบ้านสู้เพื่อฝันบนทางยากแสน ให้แน่นเหนียวคือปั้นเข่าคนบ้านเฮาฮักกันมันแก่น เป่าอีกแน่เด้อหมอแคนช่วยเป็นตัวแทนกล่อมใจ ไกลบ้าน
ณ บัดนี้ ขอเชิญท่านสาธุชน สดับฟังพระธรรมคำสั่งสอนของ พระโพธิญาณเถระ หลวงพ่อชาสุภัทโท แห่งวัดหนองป่าพง เรื่อง การปล่อยวาง การที่เราอยู่ร่วมกันนี้จะต้องมีระเบียบ ระเบียบเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคนหมู่มาก ไม่ใช่จำเป็นเฉพาะบุคคลเท่านั้น อยู่คนเดียวก็ต้องมีระเบียบ อย่างพระวินัย พระวินัยสมัยก่อนนี้มีนิดเดียว พระสงฆ์ที่มาบวชในพระพุทธศาสนามีมากขึ้น ต่างคนต่างจะทำอะไรก็มีหลายเรื่อง บางคนอยากจะทำอย่างนั้น บางคนอยากจะทำอย่างนี้ก็มีกันมาเรื่อยๆ เป็นเหตุให้พระพุทธเจ้าของเราตั้งข้อกติกาคือพระวินัยขึ้นมา เพื่อเป็นข้อปฏิบัติ อยู่ไปนานๆก็มีคนบางคนทำเรื่องมาอีกหลายอย่าง ดังนั้นพระวินัยจึงไม่มีทางจบสิ้น หลายล้านสิกขาบท แต่ก็ยังไม่จบ พระวินัยไม่มีทางจบสิ้น แต่ถ้าพูดถึงเรื่องธรรม เรื่องธรรมะนี่มีทางจบ ก็คือการปล่อยวาง เรื่องพระวินัยก็คือเอาเหตุผลกัน ถ้าเอาเหตุผลกันแล้วไม่จบหรอก สมัยหนึ่งอาตมาไปบริหารพระสามหรือสี่องค์ไปอยู่ในป่า ไฟไม่ค่อยจะมีเพราะอยู่บ้านป่า องค์หนึ่งก็ได้อ่านหนังสือธรรมะมาอ่าน อ่านอยู่ที่หน้าพระประธานที่ทำวัดกัน อ่านอยู่ก็ทิ้งอยู่ตรงนั้นแล้วก็หนีไป ไฟไม่มีมันก็มืด พระองค์ที่มาทีหลังก็มาเหยียบหนังสือ จับหนังสือขึ้นมาก็โวยวายขึ้นว่า พระองค์ไหนเนี่ยไม่มีสติ ทำไมไม่รู้จักที่เก็บหนังสือ สอบสวนถามไปถึงพระองค์นั้นพระองค์นั้นก็รับปากว่า ผมเอาหนังสือเล่มนี้ไว้ที่นี่ ทำไมท่านไม่รู้จักที่เก็บหนังสือ ผมเดินมาผมเหยียบหนังสือนี้ โอ้อันนั้นเป็นเพราะว่าท่านไม่สำรวมต่างหากเล่า เห็นไหม มันมีเหตุผลอย่างนั้นจึงเถียงกัน องค์นั้นบอกว่าเพราะท่านไม่เอาไปไว้ในที่เก็บท่านไม่รู้จักเก็บหนังสือ ท่านจึงไว้อย่างนี้ องค์นี้ก็บอกว่าเป็นเพราะท่านไม่สำรวม ท่านสำรวมแล้วคงไม่เดินเหยียบหนังสือเล่มนี้ มีเหตุผลว่าอย่างนั้น มันก็เกิดเรื่องทะเลาะกันทะเลาะกันไม่จบด้วยเรื่องเหตุผล เรื่องธรรมะที่แท้จริงนั้นต้องทิ้งเหตุทิ้งผล คือธรรมะมันสูงกว่านั้น ธรรมะที่พระพุทธองค์ท่านตรัสรู้ระงับกิเลสทั้งหลายได้นั้นมันอยู่นอกเหตุเหนือผล ไม่อยู่ในเหตุอยู่เหนือผล ทุกข์มันจึงไม่มี สุขมันจึงไม่มี ธรรมนั้นท่านเรียกว่าระงับ ระงับเหตุระงับผล ถ้าพวกใช้เหตุผลอยู่อย่างนี้เถียงกันตลอดจนตายเหมือนพระสององค์นั้น ธรรมที่พระพุทธองค์ท่านตรัสรู้ต้องอยู่นอกเหตุเหนือผลนอกสุขเหนือทุกข์นอกเกิดเหนือตาย ธรรมนี้เป็นธรรมที่ระงับ คนเราก็มาสงสัยอยู่นี่แหละ ผู้ชายยิ่งสงสัยมากความสงสัยนี่ตัวสำคัญ มีเหตุผลอย่างนั้นอย่างนี้มันจะตายอยู่แล้ว มันไม่ใช่ธรรมของพระพุทธองค์ ธรรมนั้นเป็นข้อปฏิบัติเป็นทางเดินเดินไปเท่านั้นถ้ามัวคิดว่าเมื่อไปถึงนี้ฉันนี่สุขเหลือเกินไม่ได้ฉันนี่ทุกข์เหลือเกินไม่ได้แต่ถ้าฉันไม่มีสุขไม่มีทุกข์นี่คือมันระงับแล้วสงสัยไม่มี ตรงโน้นมันจะมีอยู่ที่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงที่ปฏิบัติไปเรื่อยๆสุขเกิดขึ้นมาทุกข์เกิดขึ้นมาเรารู้มันทั้งสองอย่างนี้ สุขนี้ก็สักว่าสุขทุกข์นี้ก็สักว่าทุกข์เท่านั้น ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ตัวตนเราเขา ธรรมนี้เกิดขึ้นแล้วดับไป เกิดขึ้นมาดับไปเท่านั้น จะเอาอะไรกับมัน สงสัยทำไมมันเกิดอย่างนั้นเมื่อเกิดอีกทำไมมันไปอย่างนั้นล่ะสงสัยอย่างนี้มันเป็นทุกข์ปฏิบัติไปจนตายก็ไม่รู้เรื่อง มันทำให้เกิดเหตุไม่ระงับเหตุของมัน ความเป็นจริง ธรรมที่พวกเราปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้ ธรรมนี้นำเราไปสู่ความสงบ สงบจากอะไร จากสิ่งที่ชื่นชอบ จากสิ่งที่ชอบใจจากสิ่งที่ไม่ชอบใจ ถ้าเราชอบสิ่งที่เราชอบใจไม่ชอบสิ่งที่เราไม่ชอบใจ มันไม่หมด ธรรมนี้ไม่ใช่ธรรมระงับธรรมนี้เป็นธรรมก่อทุกข์ขึ้นมาให้เข้าใจอย่างนั้น ฉะนั้นเราจึงสงสัยตลอดเวลา แหมวันนี้ฉันได้มาแล้วพรุ่งนี้ทำไมหายไปแล้ว มันหายไปไหน ฉันนั่งเมื่อวานนี้มันสงบดีเหลือเกินวันนี้ทำไมมันวุ่นวายมันไม่สงบเพราะอะไร อย่างนี้ก็เพราะเราไม่รู้เหตุของมัน ครั้นปล่อยวางว่ามันเป็นของมันอยู่อย่างนี้ เห็นไหม มันเป็นของมันอยู่อย่างนี้ วันนี้มันสงบแล้ว เออไม่แน่นอนหนอ เราต้องเห็นโทษมันอย่างนี้สงบแล้วมันก็ไม่แน่นอนฉันไม่ยึดมั่นไว้สงบก็สงบเถอะ ความไม่สงบก็ไม่แน่นอนเหมือนกันฉันไม่ว่าฉันเป็นผู้ดูเท่านั้นที่สงบฉันก็รู้ว่าเรื่องมันสงบที่ไม่สงบฉันก็รู้ว่าไม่สงบ แต่ว่าฉันไม่ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องที่ว่ามันสงบหรือไม่สงบ